อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้ของรถของคนที่มาเที่ยวตลาดนะ
เออลงมาเที่ยวตลาด
<laughs> ไม่ใช่รถขายนะ <laughs> เออเนี่ยสวยๆงั้นเลยนะฮะมีแต่โอ้โหสายทัวริ่งมาเพียบเลยนะฮะอืมสุดยอดจริง
เขาไม่ขาย ฝรั่ง ฝรั่งขี่
โอ้โหอันนี้ อันนี้คันใหญ่เนาะ
เออมันไฟใหญ่เนี่ยมัน
ไซส์ใหญ่มากนะนี่สูงเท่าไหร่เนี่ย
อาจจะหกสิบ
สองเมตรเลยไหมเนี่ยโอ้
ไม่รู้ โอ้โหสูงสูง
คือเขาสูงร้อยเก้าสิบเลยนะฮะ
เนี่ยแฟนเขาเนี่ย ไปไหนอ่ะ
โอ้
มาตินไปไหนอ่ะล่ะ
นี่นะฮะ ไปทัวริ่งมานะฮะ
อ๋อ
โอ้โห นี่มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากรามอินทราครับ
รามอินทราปั่นมาเลย
เอาปั่นมา
โอ้โหเนี่ยแล้วจะไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวจะไปเวิร์กพอยต์
เวิร์กพอยต์เวิร์กพอยต์อยู่นู่นเลยปทุม
นี่เดี๋ยวออกเส้นเนี้ยโลโคโรสเนี่ยไอ้เนี่ย
ฮะ
เส้นไอ้ไอ้อะไร
เวิร์กพอยต์มีอะไรฮะ
กินข้าวกันกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวริมน้ำไม่มีไม่มีไม่ได้เข้ามาแล้วไม่
อ๋อ นึกนึกว่ามีถ่ายรายการมีอะไร นึกว่ามีสนามอะไรเงี้ย
เกียรติไม่เคยเข้าไปกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก็กลับบ้าน
โอ้โห แล้วตอนปกติปั่นไปก็ปั่นไปเส้นถนนเนี่ยนะฮะ
อ๋อบางทีบางทีก็ไปเส้นในบ้างเส้นเส้นรองอ่ะ
เส้นรอง
อยู่แถวลำลูกกา
อ๋อ
ก็ปั่นแถวนู้นอ่ะ บางระยะบางทีมันก็ออกไอ้ไอ้นั่นบ้าง ออกถนนใหญ่อะมันต้องออกอะถนนใหญ่อะแต่ว่าออกมากออกน้อยอะมันต้องออกอะ
อืมนี่ปั่นมีแบตเตอรี่ด้วย <laughs> โอ้โห
ไฟเบรกผมทำไฟเบรกไว้เนี่ยของผม
เบรก กดปึ๊บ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 ต้องใช้แบตเตอรี่ฮะ
ผมเอาเอาไฟท้ายของไอ้มอไซค์มาใส่ไง
อ่า ฮะ ไฟเบรก
เนี่ย
ดีนะปลอดภัยดี
เออใช่ผมดูแล้วบางที ที่ผมปั่นเข้าในเมืองบ่อยอ่ะบางทีก็เกรงใจรถบางทีเราก็
ฮะ
รถติดแล้วก็ แทรกกลางขวา <laughs>
<laughs>